ในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการติดตั้งตัว Joomla นะครับให้นักเรียนไปที่โปรแกรม Windows Explorer นะครับแล้วมองหาไฟล์ที่ชื่อว่า Joomla 2.5.11 ให้ทำการแตกไฟล์ตัวนี้โดยการคลิกขวา Extract File ไปแตกไฟล์ไว้ใน Drive C นะครับโฟลเดอร์ AppServ โฟลเดอร์ www เสร็จแล้วให้ทำการสร้างห้องขึ้นมาใหม่นะครับโดยการพิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ต่อท้าย path ที่อยู่ตรงนี้นะครับโดยใส่ backslash นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Joomla แล้วกดปุ่มโอเค โปรแกรมก็จะทำการแตกไฟล์ไปไว้ที่ห้องที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้ รอจนเสร็จสิ้นนะครับ ลำดับต่อไปนะครับให้ทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วพิมพ์ URL นะครับว่า localhost/joomla เพื่อทำการ install ตัว Joomla นะครับ หากนักเรียนทำการแตกไฟล์เสร็จสมบูรณ์นะครับเบราว์เซอร์ก็จะแสดงหน้าต่างเหมือนในรูป ในหน้าจอนี้นะครับจะเป็นหน้าจอของการเลือกภาษานะครับ ในที่นี้ให้นักเรียนทำการเลือกภาษาไทยนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มต่อไปนะครับ ในส่วนของการตรวจสอบระบบก่อนการติดตั้งนะครับ จะเป็นการแจ้งให้เราทราบว่านะครับ มีระบบใดไม่สนับสนุนต่อ Joomla บ้างนะครับ ซึ่งในหน้าจอนี้นะครับ ขึ้นสีเขียวหมดนะครับ คือใช่หมดเลยนะครับ นั่นแสดงว่า component ทุกตัวสนับสนุนกับ Joomla เวอร์ชันนี้หมดเลยนะครับ ถ้าไม่มีสีแดงก็สามารถคลิกที่ปุ่มต่อไปได้เลยนะครับ ในหน้าที่ 3 นะครับ ลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์หรือว่าข้อตกลงในการใช้ Joomla เราก็สามารถที่จะอ่านได้ แต่ก็เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ คลิกที่ปุ่มต่อไปนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าฐานข้อมูล ให้เราทำการใส่ชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูล ในส่วนของชื่อ host นะครับ ให้ใส่คำว่า localhost นะครับ ส่วนชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลนะครับ ให้ใส่ชื่อผู้ใช้คำว่า root นะครับ ในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ให้กรอกรหัสผ่านให้ตรงกับรหัสผ่านที่เราได้กำหนดในส่วนของการติดตั้งโปรแกรม AppServ นะครับ ส่วนชื่อฐานข้อมูลนะครับ ให้เราทำการใส่ชื่อฐานข้อมูลให้ตรงกับฐานข้อมูลที่เราได้สร้างไว้จากโปรแกรม phpMyAdmin นะครับ ในที่นี้ก็คือ Joomla นะครับ คำนำหน้าตาราง โปรแกรมจะทำการสร้าง default ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ในที่นี้ไม่ต้องแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มต่อไปนะครับ ในหน้าที่ 5 นะครับ จะเป็นการตั้งค่า FTP ซึ่งเรายังไม่ใช้ FTP นะครับ ในหน้านี้ให้คลิกที่ปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าหลักของเว็บนะครับ ชื่อเว็บให้กรอกชื่อเว็บลงไปนะครับ ในที่นี้จะกรอกชื่อเว็บอะไรลงไปก็ได้นะครับ ตามที่เราชอบนะครับ ในที่นี้จะใส่ชื่อเว็บว่า Joomla นะครับ ถัดมานะครับในช่องอีเมลของเรานะครับ อันนี้ให้ใส่อีเมล address ของผู้ดูแลระบบนะครับ ซึ่งจะเป็นอีเมลจริงๆ หรืออีเมลจำลองก็ได้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นชื่อเข้าระบบของผู้ดูแลนะครับ ให้กรอกคำว่า admin นะครับ เสร็จแล้วตั้งรหัสผ่านสำหรับผู้ดูแลระบบขึ้นมานะครับ อีกช่องหนึ่งให้ยืนยันให้เหมือนกัน นะครับ ในส่วนของการเลือกข้อมูลตัวอย่างนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะติดตั้งข้อมูลตัวอย่างให้กับเว็บของเรานะครับ ให้คลิกที่ปุ่มติดตั้งข้อมูลตัวอย่างตรงนี้ลงไปนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ เราจะไม่ต้องการติดตั้งข้อมูลตัวอย่างนะครับ เราจะทำการสร้างข้อมูลใหม่ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ก็ไม่ต้องคลิกที่ปุ่มตรงนี้นะครับ คลิกที่ปุ่มต่อไปนะครับ ในหน้าจอสุดท้ายนะครับ หน้าจอนี้นะครับจะบอกว่าเราได้ทำการ ติดตั้งนะครับ หรือว่า install Joomla เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าอย่าลืมลบโฟลเดอร์ install นะครับ ถ้าหากเราไม่ลบโฟลเดอร์ install ออกแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะไม่ยอมให้เราทำงานต่อนะครับ ในที่นี้เราต้องไปทำการลบโฟลเดอร์ install ออกก่อนนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มลบโฟลเดอร์ install ตรงนี้ได้เลย นะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าโฟลเดอร์ install ถูกลบไปแล้วนะครับ เมื่อทำการเสร็จสิ้นการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนทำการไปทดลองใช้นะครับ โดยการคลิกไปที่ปุ่มผู้ดูแลระบบ นะครับ ในช่อง username นะครับ ให้กรอก username ลงไปนะครับ ก็คือ admin password นะครับ ก็ใส่ password ที่ได้ทำการตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม login นะครับ โปรแกรมก็จะแสดงแผงควบคุมของ Joomla ให้ทั้งหมดนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการติดตั้ง Joomla นะครับ